ศาสตรา ศรีปาน ผู้แทนราษฎรเด็กหาดใหญ่ จังหวัดสงขลารวมไทยสร้างชาติ ผมคิดว่าเราอภิปรายกันมาเยอะพอสมควร ผมขอสรุปประเด็นสั้นๆ เราเนี่ยเห็นปัญหาเหมือนกัน แต่มีวิธีแก้ไขเนี่ยที่ต่างกัน คนเนี่ยเข้าใจพรรคพวกผมนี่ผิดกันไปหมดแล้วฮะ หาว่าพวกเราเนี่ยเอื้อนายทุน ไม่มีหรอกครับคำก็กีดกันคำก็เอื้อนายทุนท่านประธานทราบไหมฮะ จังหวัดสงขลาเนี่ยบ้านผมมีเหล้าตะเคียใสเหมือนตาตั๊กแตนนะทำจากน้ำตาลตะโนดอำเภอละโนดจังหวัดสงขลาเนี่ยผมเป็นผู้แทนสงขลาทำไมจะไม่อยากผลักดันเหล้าชุมชนมาขายกันเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรพืชผลอะไรต่างๆจะได้ขายได้อันนี้ตรงกันครับแต่สิ่งที่ต่างกันวันนี้นั่นก็คือเรากำลังเสนอพรบสุรารวมไทยคอนเซปต์ก็คือเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรปลดล็อกผลิตเหล้าสีซึ่งมันมีล็อกอยู่2ล็อกเองครับล็อกแรกก็คือปริมาณการผลิตกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าให้ผลิต 30,000 ลิตรต่อวันเท่ากับ 42,858 ขวดต่อวันในปริมาณ700 มิลลิลิตรซึ่งวันนี้เนี่ยทุนรายย่อยไม่สามารถทำได้ครับตรงกันอันนี้ต้องแก้ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยไอ้เรื่องเครื่องจักร SML ตรงนี้ผมขอตั้งสังเกตไว้นิดเดียวเรื่องสิ่งแวดล้อมครับเมื่อเราไม่ได้จดทะเบียนตรงนี้เนี่ยใครจะทำก็ทำใครจะผลิตก็ผลิตผมไม่ห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมครับว่าเราเนี่ยจะสามารถไปดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ไหมใครรับผิดชอบรับผิดชอบกันไหวไหมเหมือนเวลาผลิตเหล้าเนี่ยแหล่งน้ำนี่สำคัญนะครับถ้าทิ้งกากใยลงไปเนี่ยผมว่ามันมีแต่ผลเสียวันนี้นะครับต้องดูตรงนี้ด้วยส่วนทางของพรรคประชาชนสุราก้าวหน้าผมก็นั่งอ่านนะฮะเหมือนผมกับท่านเท่าพิภพนี่ก็สนิทกันก็มีในเรื่องของการขออนุญาตไม่ต้องขอปลดล็อกใครจะต้มกินเองทำเลยแต่สุรารวมไทยครับวันนี้ใครอยากจะไปทำจดมาเป็นสหกรณ์วิสาหกิจชุมชนเป็นองค์กรการเกษตรนะซึ่งเรายังต้องขออนุญาตอยู่เพราะเราอยากจะควบคุมครับว่าวันนี้เนี่ยเด็กเยาวชนผลิตไหมถ้าสมมติใครจะทำทำก็ได้เนี่ยลูกหลานผมเนี่ยม.2 ม.4 จะทำขายทำได้ไหมฮะถ้าผมอ่านเร็วๆตรงนี้คือทำได้นะไม่เห็นด้วยแล้วสถานที่ผลิตสุราอะไรต่างๆเนี่ยผมถามว่าถ้าเกิดมีคนตายเราหาต้นทางได้ไหมครับยากไหมยากว่าในเรื่องของคุณภาพสุราอีกใครจะเข้าไปตรวจฮะในเมื่อไม่จดทะเบียนอันตรายมากครับวันนี้อาจจะต้องมานั่งทำกฎหมายกันใหม่เลยก็ได้ครับถ้าเกิดว่าตัวนี้ผ่านมาใหม่ก็ต้องมานั่งทำกันใหม่ผมว่าอันนี้อันตรายมากๆนะครับสุดท้ายครับเราเนี่ยเห็นปัญหาเหมือนกันแต่วิธีแก้ปัญหานี่ต่างกันของพรบสุรารวมไทยเรามีความรอบคอบต่ออันตรายที่จะเกิดกับชีวิตของประชาชนรอบคอบกับเรื่องสิ่งแวดล้อมและรอบคอบของคุณภาพของสินค้าไม่ใช่เหล้าบุหรี่ไฟฟ้าบ่อนหวยมวยซ่องต่างด้าวทำให้สุดซอยกันไปหมดผมว่าผมไม่เห็นด้วยขอบคุณครับ